ลงทะเบียนเราชนะ สี่ กลุ่มอดได้เงินเยียวยา เจ็ดพัน หนึ่ง กลุ่มรับ แปดพัน ติดตามเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Pornchai's Story สำหรับคลิปนี้เรามาติดตามความคืบหน้าของโครงการเราชนะนะครับ ลงทะเบียนเราชนะเช็คชัดๆ สี่ กลุ่มอดได้เงินเยียวยาเราชนะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มรับ สอง เด้งนะครับ แปดพัน บาท มีใครบ้างมาเช็คกันเลยนะครับ อัปเดตความคืบหน้านะครับ เกี่ยวกับโครงการเราชนะ ซึ่งเป็นมาตรการเยียวยาโควิดรอบสองนะครับ โดยกระทรวงการคลังที่เยียวยาประชาชนนะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบกับสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ อันนี้เป็นระลอกใหม่นะครับ และกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งในเบื้องต้น สี่ กลุ่มที่จะไม่ได้รับเข้าโครงการนี้ก็คือ หนึ่ง ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ สอง ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ สาม ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ และ สี่ ผู้ที่มีรายได้สูงนะครับ สำหรับ สี่ กลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับ โดยจะมีการกำหนดเกณฑ์ของรายได้อีกครั้งนะครับ ซึ่งจะประเมินจากฐานเงินเดือนและก็บัญชีเงินฝากนะครับ โครงการคนละครึ่งจำนวน สิบห้าจุดสาม ล้านคนนั้นหากพบว่าเป็นผู้มีรายได้น้อย คุณสมบัติเข้าเกณฑ์ ก็จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แต่จะมีการเบิกจ่ายเป็นเงินสดหรือเก็บไว้ใช้กับโครงการคนละครึ่งนั้นก็ต้องรอให้มีความชัดเจนในวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปนะครับ สำหรับข่าวนี้ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือว่าบัตรคนจนจำนวน สิบสี่ ล้านนะครับ จะได้รับสิทธิมาจากมาตรการเราชนะรับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลา สอง เดือนนะครับครบทุกคนเลยนะครับ อันนี้โดยไม่ต้องลงทะเบียน เนื่องจากเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กระทรวงการคลังดำเนินโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนระยะที่สอง โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ที่จำเป็นจากร้านธงฟ้าเป็นจำนวนเงิน ห้าร้อย บาทนะครับนั่นก็คือต่อคนต่อเดือนนะครับ เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากระยะแรกที่สิ้นสุดลงในเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ดังนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ จะมีสิทธิ์ในการได้รับเงินจากรัฐบาล สอง ช่องทางนะครับ รวมเดือนละ สี่พัน บาทโดย หนึ่ง ได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ และ สอง เงินเยียวยาจากโครงการเราชนะจำนวน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเหมือนกันนะครับ ได้รับ สอง เดือนตามระยะเวลาดำเนินโครงการนะครับ นอกจากนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะได้สิทธิอื่นๆอีก อาทิเช่น ค่ารถโดยสารสาธารณะ สิทธิการลดค่าไฟ หากใช้กำลังไฟตามที่กำหนดไว้ในเงื่อนไข สิทธิการลดค่าน้ำประปา รวมถึงการได้สิทธิคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองโครงการมีจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เกือบ สามสิบ ล้านคนนะครับ กระทรวงการคลังจะมีวิธีการคัดกรองอย่างไรหรือไม่คงต้องติดตามความคืบหน้าความชัดเจนต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีความคืบหน้าของโครงการเราชนะมาให้ติดตามอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ